ไม่ไม่ไม่จะจะถามว่าพี่แพรรี่จะมาขอเนี่ย พี่แพรรี่จะมาขอ อะไรนะเดี๋ยวเปิดลำโพงก่อนแป๊บหนึ่งอะไรนะแม่
เดี๋ยวอันนี้ อันนี้ก็อยู่ที่ฟอร์ดอ่ะเนี่ยเออ
ไม่พ่อพ่อจะเอากี่บาทดี ฮะ
อันนี้อันนี้พ่อพูดเรื่องจริงนะ
อ่า
ฮัลโหล
เออได้ยินไหม จะเอากี่บาทพ่อจะเอากี่บาทดี
พ่อแม่เยอะหรอกพ่อแม่ลูกชายคนเดียวเอาแค่สิบล้าน
กี่ล้าน พ่อบอกว่าพ่อมีลูกชายคนเดียว
อ้าวตุย สัญญาณตุย เอ้า
งงเหมือนกันว่าทำไมตัดเนี่ย
นี่แหละพระย่อมรู้ไงพระเขารู้
ร้านเก็บหลุดเลยใช่ไหม
ใช่แม่พี่แพดดี้แบบเน็ตหลุดเลยอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
แม่คะคิดถึงนะคะแม่
ไปกำลังลาไป
แม่แม่พี่แพดดี้บอกว่าคิดถึงนะคะแม่
อ๋อคิดถึงคิดถึงค่ะ
แม่เดี๋ยวหนูส่งทุเรียนไปให้นะคะหนูจะขายทุเรียนแล้ว
โอเคแค่นี้ก่อนเนอะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องเงินยังไงเดี๋ยวแม่คอยโทรคุยกับพี่แพดดี้อีกทีนะ โอเคโอเค แล้วก็แบบจะเอาจะเอารถเอาทองกี่บาทก็ว่ากันไป โอเคโอเคแค่นี้แหละ
อีฟอร์ดอีบ้า